สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติดฟิล์มกรองแสงให้กระจกหมวกกันน็อกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกใสนะครับ ขับกลางวันนี่ร้อนมากนะครับ แล้วก็แสงจากพระอาทิตย์ก็ทำให้แสบตามากนะครับ แล้วก็นี่ก็คือฟิล์มกรองแสงนะครับ ที่เขาติดตามกระจกรถนะครับ ผมซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ราคาไม่กี่สิบบาทเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เอากระดาษนะครับ มาวัดขนาดกระจกของเราก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับก็ตัดเลยครับตามรอยปะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เน้นใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้เอาสวยไปประกวดใครที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วเอากระดาษที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาวางทาบกับฟิล์มกรองแสงที่เราจะตัดนะครับฟิล์มที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าทำแล้วมันไม่ดีจะได้ทำใหม่อีกนะครับตัดตามรอยที่เราขีดไว้นะครับ ต่อไปก็เอาฟิล์มแปะจริงแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากที่สุดนะครับ ผมเอาน้ำซันไลต์ฉีดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ให้กาวของฟิล์มนะครับ มันจะสามารถดึงออกได้นะครับ หากว่าเราติดไม่ดีวิธีไล่ฟองอากาศนี่ยากมากครับ ใครมีวิธีดีๆแนะนำผมด้วยนะครับ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ฟองอากาศเพียบเลยครับ แต่ก็เมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วครับ ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ